ครับ เดี๋ยวสลับกัน ตรงนี้นะครับ สำหรับ D1 นะครับผลโหวตประจำสัปดาห์ ได้ไปทั้งหมด8คะแนน
ขอเสียงปรบมือให้ D1 ด้วย นะครับคนต่อไปครับ D2 นะครับ D2 วันนี้นะครับมาในคะแนนล่าสุดครับ13คะแนนครับ
และต่อไปครับ D3 นะครับผลโหวตประจำสัปดาห์ทั้งหมดในวันนี้นะครับ19คะแนนครับผม
ต่อมาด้วยครับ D4 ครับ D4 นะครับวันนี้โอ้โหล้นหลามครับ89คะแนนครับ
ลำดับต่อไปครับ D5 นะครับผลโหวตประจำสัปดาห์ในครั้งนี้นะครับ28คะแนนครับผม
และ D6 ครับตามมาติดๆครับไม่ทิ้งกับ D4 นะครับ5คะแนนครับ
โอ้โหไม่ทิ้งเลยไม่ทิ้งเลยครับและก็มาเหมือนครับทิ้งไม่ห่างเลยครับหลับ D7 ครับ5คะแนนครับผม
เข้ากันเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับผม
อีกคนนึงครับ D8 ครับวันนี้ผลโหวตล่าสุดครับ10คะแนนครับ
ครับแล้วสุดท้ายครับสุดท้ายนี้ D9 นะเอาไปเลยครับ4คะแนนครับผม
นะครับและนั่นก็คือผลโหวตจากท่านผู้ชมที่มาดูกันในวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ D9 ทั้ง9คนนะครับ
ต่อไปเราจะประกาศผู้เข้ารอบ นะครับ
ผู้เข้ารอบใช่
ครับผม
เอาทีละคนเลยดีกว่า
เริ่ม ครับผม
ต้องบอกไว้ก่อนว่าผลการประกาศนี้นะครับไม่ได้เรียงตามคะแนนนะครับแต่เรียงตามหน้าตา
ครับเราจะเรียกตามความใช่ถูกต้องครับ <laughs> พูดทำไมนะฮะอ่ะ
คนแรก
คนแรกของการ ประกวดในสัปดาห์นี้ที่จะเข้าไป
ประกวด SUT Dream
ครับ
Challenger
ครับ
Season 2
ชูแปลภาษาไทยว่า
ผลอะไร เวทีคนกล้าท้าฝัน
ครับถูกต้องครับ
สัปดาห์ที่1ครับวันนี้ครับ
ครับ คนแรกครับ
ที่จะผ่านเข้ารอบเข้าไปในสัปดาห์ที่2
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ตื่นเต้นมากเลย
นะครับ D1 เจครับกับเพลงลาลาครับผม เอาละครับ
คนที่สองครับคนที่สองครับ ดนตรีที่ระทึกกว่านี้มีไหมครับยัง คนที่สองครับคนที่สองครับ
คะแนนไม่ทิ้งกันเลยเนาะ
ไม่ทิ้งกันเลยครับ สุดยอด D8 ครับน้องแซนครับจากวงเจครับ
และมาถึงคนที่3นะครับผม
แล้วคุณจะเอานิ้วบังทำไมนะครับ
จะทำทำไม โทษครับ
ว่าแล้วทำไมต้องร้อง
คนที่สามนะครับ D2ครับน้องจูนครับผมเพลงท้าพิสูจน์ครับ
ตอนนี้เริ่มระทึกแล้ว
คนที่สี่
เหลืออีก4คนครับ
ครับผม
ที่จะผ่านเข้ารอบไป
ครับผม
คนที่4ครับ
มาในบทเพลงที่ย้อนยุค
ย้อนยุคไหม
ครับ
D6 ครับน้องแซคครับเพลงคนใจง่ายครับ
เดาผิด ต่อไปฮะ คนที่ห้านะครับ เสียงอะไร D3ครับปีอ้อมครับเพลงอากาศเกินครับผม
เดี๋ยวเหลือ4คนแล้ว เหลือ4คนแล้วนะครับเหลือ4 คนแล้ว
ไม่อยากประกาศเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวขอทุกคนเงียบนิดนึงนะครับ
ครับ
2คนที่จะประกาศนะครับผมจะไม่บอกว่าเขาจะได้อยู่หรือได้ไปนะครับ
จะไม่บอก
ให้2 คนนี้นะครับ ก้าวถอยหลังออกไป
ครับ
ที่ประกาศนะให้ก้าวถอยหลังไปนะครับ2คนนี้นะครับ คนแรกที่จะประกาศนะครับ ได้แก่ D5 ครับน้องเอมมี่ครับจากเพลงอัมเบล่าครับ
ครับเพลงอัมเบร่าครับ ก้าวถอยมาก่อนครับเรายังไม่บอกว่าเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบนะครับถอยมาก่อนนะครับ อีกคุณจะทำให้มันงงทำไมครับเนี่ย ต่อไปครับ อีกหนึ่งท่านก้าวมาด้านหลังนะฮะ D9ครับคุณสองกับเพลงคุณแม่ท่านอยากอุ้มหลานครับผม
หมดแล้วสำหรับการประกาศผลคะแนน อ้าวแล้ว4คนนี้ล่ะทำไมยืนกัน3แถว
จะจัดก่อน
ผมจะเฉลยว่า
แถวไหน
แถวที่โชคดี นั่นก็คือแถวที่ ไม่รู้ที่2หรือเปล่าครับแต่ว่าเป็นแถวที่อยู่ตรงกลางครับ แล้วก็ต้องแสดงความยินดีกับ น้อง
น้องเอมนะครับเพลง
และคุณที่กลับไปแล้วก็
D7ครับคุณต่อเพลงรักกันไหมครับผม
นะครับ เชิญครับเชิญน้องสาวครับ ประจำที่ครับกับเพื่อนๆเลยครับ
จำที่ครับจำที่
และนี่คือชมหน้าผู้ที่เข้ารอบนะครับ
โอเคครับ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเชิญน้องเอมี่กับ
ครับผม
น้องสาวนะครับมาทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนนะครับ
น้องเสาครับ มาเชิญตรงนี้ครับ คุณเจตี้มีอะไรจะคุยกับทั้งสองคนไหมครับ
นะไหนๆก็
ขอมีไมค์อีกไหมฮะ
ไม่เป็นไรไหนๆก็เขาก็จะไปแล้ว
ครับ
สัปดาห์แรกก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราให้พวกเขา กล่าวความรู้สึกนิดนึงแล้วก็พร้อมกับอำลาเพื่อนๆทุกคนนะครับ
ครับผม
เริ่มจาก
แล้วเริ่มจากเสาก่อนแล้วกัน
น้องสาวก่อนละกันนะครับเชิญครับ
กับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่เสียสละเวลามาเชียร์ครับผม ผมก็ครับผมเต็มที่ครับ เสียงก็เต็มที่ครับผม แค่นี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็ดีใจนะคะที่ได้เข้ามาในรอบนี้ได้ค่ะกว่าจะผ่านเข้ามาได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือก็ดีใจถึงแม้ว่าจะตกรอบแรกไปแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกทั้ง7ท่านที่ยังอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราปิดรายการกันตรงนี้เลยแล้วกันน้องๆก็อยู่ตรงนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ
ครับผม ก่อนต่อไปครับขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับขอ กราบขอบพระคุณนะครับคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะครับครูต้อมนะครับพี่นกแล้วก็พี่เอนะครับขอบคุณครับขออนุญาตกล่าวชื่อเล่นแล้วกันนะครับ
นะครับแล้วก็จะขาดไม่ได้เลยนะครับสปอนเซอร์ของเราในวันนี้ครับ
ครับ
มากมายเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเริ่มจากโรงเรียนดนตรีสยามกลการจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับผม โอ้โหครับผม ต่อไปนะครับ ร้านสีสมัยดิจิตอลนะครับโตโต้เอ็กซ์เพรสนะครับผม
ครับและห้างทองอภิชัยนะครับตรงข้าม ร้านราดหน้าปิยะ
ครับร้านก้าวเฮงรวยนมสดครับผม
ครับสุรสัมมนาคารครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ
ร้านถ่ายเอกสารนะครับก๊อปแมชชีนครับผม
ร้านเสริมสวยแสงจันทร์บิวตี้ครับ
และสุดท้ายครับมหาชัยครับผม
ครับให้การสนับสนุนเรามาอย่างดีโดยตลอดครับขอบคุณท่านสปอนเซอร์ทั้งหมดด้วยนะครับวันนี้
ครับผม ครับ
งานของเราในวันนี้และสัปดาห์นี้ก็คงถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็คงจบแล้วนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนเลยที่อยู่
สำหรับวันนี้
จนจบงาน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หวังว่าอาทิตย์หน้าคงจะได้เจอกันอีกครับขอบคุณมากครับ
ครับ